บอย ปกรณ์ถึงกับยกมือไหว้ขอกลัฟ คณาวุฒิมาทำสิ่งนี้ด้วยกัน พระเอกหนุ่มช่อง3สุดฮอตอย่างกลัฟ คณาวุฒิ ไตรพิพัฒนวงศ์ที่นอกจากเขาจะโด่งดังในประเทศแล้วขอบอกเลยค่ะว่า ชื่อเสียงเขาเองก็เปรียงปรางไปหลายๆประเทศจนมีแฟนคลับชื่นชอบทั่วเอเชียมีงานแน่นตลอดทั้งปี และล่าสุดยังหนุ่มกลัฟก็ถูกนักแสดงหนุ่มรุ่นพี่ทั้ง3คนอย่างบอย ปกรณ์ อาเล็กธีรเดชและเกรทวรินทร์ร่วมเชิญชวนรถแห่ในงานฟุตบอลประจำปีหน้าโดยหนุ่มปอยถามว่าใครจะมาขึ้นรถแห่ของเรา เกรทก็ถามต่อว่าใครที่เราหน้าไปเกาะเขา อาเล็กก็ตอบทันทีว่าน้องกลัฟ คณาวุฒิรถแห่ของเรากลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน พาเหรดปีหน้ากลัฟขึ้นรถเราหรืออย่างน้อยถ้ากลัฟไม่ขึ้นบอยยกมือไหว้กระทิงขอเถอะมาขึ้นรถนี้ อาเล็กพูดติดตลกทิ้งท้ายไว้ว่าตอนนี้กลัวอย่างหนึ่งกลัวว่าเราจะไม่ได้อยู่ในพาเหรดแล้วทำเอาสามหนุ่มหัวเราะกันลั่นรายการเลยแหละค่ะ